สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนวัน วันนี้เราอ่ะจะมาเปิดกล่องของขวัญก่อนกลับบ้านนะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วปะเจนนี่ไปเปิดกล่องกันได้เลยค่ะ Khaohorm เย้กล่องของขวัญเต็มเพียบเลย ฉันเลือกกล่องนี้นะ งั้นฉันเลือกกล่องคิตตี้ก็ได้ โอเค เฮ้ยฉันได้คิตตี้เลย เต็มหน้าปกกล่องของขวัญเลย ส่วนฉันก็ได้ต้นคริสต์มาส Jingle bell jingle bell jingle all the way นี่ งั้นเรามาประดับต้นคริสต์มาสด้วยกันเนาะ โอเค ฉันเจอโบตำด้วย งั้นเรามาประดับกันก่อนชึบโอเค นี่ แล้วก็มีหัวกระดูกแบบเทียนด้วยนะ ว้าวโคตรสวยเลย เดี๋ยวเราจะเอามาประดับที่บ้านไว้กลับบ้านกันเถอะปะเจนนี่เจ็ดเจ็ดกลับบ้านกันนะ ว้าว สวยจังเลย โอเคนะ Khaohorm ถึงที่บ้านแล้วเธอ เดี๋ยวเราจัดของให้เรียบร้อยก่อนนะเคไหม จัดก่อนงั้น เดี๋ยวฉันเป็นคนไปเก็บอาหาร เก็บโต๊ะเก็บจานก่อนนะ เจนนี่เจ็ดเจ็ดจัดของไว้รอเลย เดี๋ยวฉันเก็บก่อน เก็บเค้ก เก็บแก้วน้ำ จะได้ไปกินต่อพรุ่งนี้เช้านะ จะได้อร่อยอย่างทานอย่างเต็มใจเลยอืมอร่อยเนาะ อยากกินต่อจังเลย อยากอยากแอบกินนะไปไปกันเถอะ แล้วเราก็ต้องเก็บอันนี้ด้วยไปเค้กของเรา น่ากินจังเลยอะฝีมือเราเลยนะเนี่ย ปิดตู้เย็นไปก่อนบ๊ายบาย งั้น งั้นเดี๋ยวฉันจะจัดของก่อนนะ คือว่าคิตตี้กับโคโรมิโคตรน่ารักเลย เดี๋ยวเอาต้นคริสต์มาสไปไว้ตรงนี้เนี่ยแหละ เดี๋ยวฉันจะรอเธออ้าเจนนี่เจ็ดเจ็ดจัดของเสร็จแล้วหรอ งั้นเรามากินผลไม้กันเถอะนะ จะได้อิ่มท้องหน่อย ไปมากินกัน อร่อยอร่อย แอปเปิ้ลของฉันอร่อยอืมเธอกินสองคำเลยเหรอ งั้นฉันก็กินสองคำอีกด้วยง่ำปะคอนอร่อย โอ้มืดแล้ว งั้นเธอนั่งรอไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำคนแรก โอเค เดี๋ยวเราถอดหมวกก่อนเพื่อจะได้อาบน้ำนะ มาถอดหมวกอะเอาไปใส่เครื่องซักผ้าไปเลยเถอะเฮ้ยหนาวหนาวหนาวโอเคใส่หมวกเรียบร้อยไปเตรียมไปเข้านอน แล้วจะให้เจนนี่ โอเคเดี๋ยวตื่นน้ำอุ่นก่อนนะเมื่อกี้โคตรหนาวเลยเดี๋ยวจะให้เจนนี่ไปอาบน้ำนะไปไปเลยเดี๋ยวเราจะไปจัดเจนนอน เจนนี่ได้เวลาอาบน้ำแล้ว เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะ เอ้าเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ โอเค งั้นฉันเอาตุ๊กตาออกก่อนเพื่อจะได้ไปได้เวลานอนละอ้าวตก งั้นฉันนอนโซฟาก็ได้เพราะว่าโซฟามันเป็นเตียงที่นุ่มมาก ฉันก็เลยนอนหลับปุ๋ยไปเลย เอาเอาคนเรามี เฮ้ยวันนี้ฉันอาบน้ำก่อนนะ รู้สึกว่า น้ำจะเย็นไหมเนี่ย งั้นลองอาบก่อนดีกว่าอ้ายร้อนโอ้ยไม่ไหวละ โอเค ไปดีกว่า อ้าวเธอหลับปุ๋ยเลยเหรอเนี่ยสงสัยฉันก็ขอนอนเหมือนกัน ฉันฉันขอนอนข้างบนนะ บ๊ายบาย กอฟีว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 ีกอฟีอ้าวเช้าแล้วเหรอตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยงั้นเดี๋ยวฉันรีบไปเตรียมอาหารก่อนเจนนี่ดีกว่า โอเคอะกาแฟชงกาแฟฉันจะกินนะง่ำอร่อยนะกาแฟยามเช้าอ่ะให้เจนนี่ด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะทำสปาเกตตี้แล้วก็เค้กแล้วก็แยม โอเค อย่างนี้แหละน่าจะอร่อยนะ อาหารเช้ามื้อเนี่ย เจนนี่อ่ะเตือนอ้าวเช้าแล้วเหรอ โอ้โอ้ตกตกตก ไปไปกันเถอะนะ โอ้ยเจ็บเลย เจ็บเลย เจ็บจนหน้าแดงเลยไปไปกันเถอะ โอ้ยทำไมเจ็บจังเลยเนาะ งั้นมากินดีกว่าอาหารยามเช้านี่น่าจะอร่อยเนาะอืมอร่อยจริงด้วย งั้นกินเลยกินให้อร่อยเลยนะ กินให้เยอะๆเลยอืมอร่อยจังเลย ฉันชอบมากเลย เดี๋ยวเก็บจานไปล้างก่อน งั้นขัดขัดถูถูขัดขัดถูไปได้เวลาไปโรงเรียนกันเถอะนะ โรงเรียนของเรา ก่อนจะไปโรงเรียนขอไปเอากล่องของขวัญก่อนนะ ฉันจะเปิดอีกฉันอยากรอลุ้น อุ๊ยได้เจ้าเหมียว เอาส่วนฉันก็ได้คริสต์มาสแบบพานโรงงั้น แล้วก็ไปช่วยทำความสะอาดดีไหมงั้นฉันเอาอันนี้ดีกว่า ฉันก็เอาคิตตี้ อุ้ยฉันได้ตัวตุ๊กตาอีกแล้ว เอาไปใส่ของเธอดีกว่า ฉันจะเอาใหม่ อ๋อเราได้ของดีๆละไปไปโรงเรียนกันเถอะละได้เวลาไปโรงเรียนละ ว้าว ถึงโรงเรียนสักทีปาไปเก็บล็อกเกอร์ของตัวเองกันก่อนนะ ได้เลย เจนนี่ อ่ะ เอาเจ้าเหมียวเก็บไม่ได้งั้น เราเอาเจ้าเหมียวเอาไว้ข้างนอกก่อนนะ เจ้าเหมียวรออยู่ตรงนี้นะ เอาเรามาตั้งแต่เช้าเลยยังไม่มีคนเลยมีแค่คนหนึ่งชิบ โอ้โห เพื่อนมาแล้ว งั้นเดี๋ยวคุณครูจะสอนนะหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองได้สี่นะแค่นี้นะแล้วก็จะไปพักเที่ยงกันนะ อ้าเย้ได้ไปพักเที่ยงแล้วดีใจดีใจ ฉันก็จะไปพักเที่ยงเหมือนกัน งั้นพวกเราไปพักเที่ยงกันเถอะเอามือถือไปด้วย ชิบบ๊ายบายโอ้ยทำไมฉันมาช้ากว่าเพื่อนเนี่ย งั้นฉันไปเตรียมของที่จะไป กินข้าวดีกว่าน่ากินน่ากิน อ่ะ เอา ตุ๊กตาของเรา ฉันจะเอาแอปเปิลของฉันไปด้วย พกไว้เผื่ออาหารหมด งั้นเราขึ้นลิฟต์กันเถอะอืมยังมีอร่อยอร่อยไปขึ้นลิฟต์ไปละได้เวลาขึ้นลิฟต์ของเรา กดชั้นสามไปเลยค่ะ ไปเลย ถึงแล้วเจนนี่เจ็ดเจ็ดอ๋อใช่ ถึงแล้วอืมน่ากินจังเลย เราอยากกินข้าวเราหิวข้าวละ อืม อร่อยดีเนาะอืม ใช่ปะไปกันเถอะ แล้วเราจะไปอยู่ที่คาเฟ่ดิสโก้ดีกว่า ดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นดิสโก้ที่ดีนะ วางตุ๊กตาไว้ตรงนี้นี่แหละ อืม น่ากินจังเลยขนมของเรา อืม กินเลยกินเลยอ้ำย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 ำอร่อยจังเลยตอนนี้ level speed เลยเรากินได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอืมอร่อยนะ เพราะว่ามันอร่อยอ่ะ เฮ้ย เราเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนว่าจะเป็นความลับนะ ของสถานที่นี้อ่ะ เออ ใช่จริงๆข้าวหอมปะงั้นเดี๋ยวเราไขความลับกันเถอะนะ ดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นดิสโก้ที่แบบ ชอบมากๆเลยอ่ะแบบ perfect มากเลย โอ้โห ประตูเปิดมาแล้วว่ะเฮ้ยอยากเข้าไปจังเลยอ่ะมันเป็นแบบใหม่ด้วยว่ะโอ้โห มีห้องลับตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ใช่แหละ อุ๊ย ชอบอ่ะชอบเราจะมาเต้นตรงนี้แล้วก็มาดื่มตรงนี้แล้วเราก็จะมาเล่นเกมตรงนี้กัน เย้เล่เล่เต้นเต้นเต้นตึ้ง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 โอเคงั้นเดี๋ยวเราดื่มน้ำปั่นก่อนนะอร่อยอร่อยอืม yummy yummy อร่อยเนาะโอเค เล่นเกมนี่ เธอแพ้แล้วว้ายโอ้ยไม่นะฉันไม่ได้แพ้ เธอนั่นแหละแพ้ ไม่ใช่โอ้ยฉันแพ้จริงด้วยฮ่าฮ่าฮ่า เจนนี่ ข้าวหอม เราชอบเล่นเกมเนาะพวกเราสองคนชอบเล่นเกมนี้มากๆเลยเออเออเล่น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  โอเคสนุกมากๆเลยบ๊ายบาย